บุคคลที่คู่ควรนะครับกับสินสอดที่ตระเตรียมมาทั้งหมดนี้ตามธรรมเนียมประเพณีไทย ก็คือใครครับท่านผู้มีเกียรติฮะ แม่ต้องออกเสียงสูงไหมแม่ เอาไม่ได้ <laughs> คุณแม่ครับคุณแม่ <laughs> เรียนเชิญคุณแม่ครับคุณแม่ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเจ้าสาวของเรานะครับคุณแม่สุรางนะครับเนี่ยฮะ คุณแม่สุรางประภากรรุจิวงศ์นะครับเดี๋ยวช่วยรวบช่วย จัดระเบียบสินสอดทั้งหมดนี้ให้กับคุณแม่นะครับ เนี่ยครับ คุณแม่ตื่นเต้นไหมครับคุณแม่ครับตื่นเต้นนะฮะ ยกไหวไม่รู้นะฮะแต่คุณแม่เตรียมตัวแล้วผมว่าคุณแม่ต้องเตรียมตัวมาดีแน่นอนนะฮะเพื่อการนี้ นะฮะ เดี๋ยวต้องผูกต้องห่อไหมฮะต้องผูกสักหน่อยไหมฮะเอาผูกนะคุณแม่ตรวจตาแล้วแม่พึงพอใจไหมครับคุณแม่ครับ ต้องอาศัยทนายไหมครับคุณแม่ครับไม่ต้องนะฮะ เนี่ยครับคุณแม่โอ้โหพึงพอใจด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขแล้วก็พร้อมจะผูกจะห่อด้วยตัวเองเลยนะฮะ เนี่ยครับ ส่วนหลังจากนี้นะฮะคุณแม่จะบริหารจัดการอย่างไรนี่สุดแท้แต่คุณแม่เลยนะครับ จะยกมอบให้กับลูกสาว ลูกเขยนะครับได้สร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันต่อไปก็สุดแท้แต่พระคุณของคุณแม่ ทุกอย่างทุกประการเลยนะครับนี่คือคุณแม่สุรางนะครับ ระหว่างที่ผูกระหว่างที่ห่อนี่คุณแม่ก็มีรอยยิ้มมีความสุขนะครับ คุณบีนี่เป็นลูกคนที่สองนะครับ
คุณ A B C
คุณ อ๋อมีคุณ แรก A B C
C
C D เลยนะฮะโอ้เรียงตามลำดับเลยนะฮะ นะครับวันนี้คุณ A คุณ C คุณ D มาด้วยไหมครับ
มาหมดค่ะ
มาหมดเลยนะฮะโอ้ ครับแต่งหมดหรือยังครับ คุณ A อ๋อตามลำดับเหรอครับตามลำดับเลยนะครับ A แต่งไปแล้วตอนนี้ B ครับ งานต่อไปเรามาเจอกันงานคุณ C นะฮะ <laughs> ตามลำดับตามคิวครับตามคิว <laughs> เป็นครอบครัวที่น่ารักนะครับ แม่นี่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนอกจากจะให้ชีวิตนะครับก็ให้การอบรมเลี้ยงดู ด้วยความทนุถนอม นะครับจนกระทั่งมีวันนี้ เจ้าสาวที่สวยสง่าพรั่งพร้อมด้วยความรู้ แล้วก็การงานที่มั่นคงนะครับ ปัจจุบันเจ้าสาว เป็นกรรมการผู้จัดการในเครือโรงแรม Heritage นะครับ เอาละครับตอนนี้ ท้าทายความสามารถของคุณแม่ทุกคนให้กำลังแรงใจคุณแม่หน่อยเป็นไงครับปรบมือดังๆให้คุณแม่ครับคุณแม่สุรางไหวไหมครับคุณแม่ครับ ไหวนะฮะมากกว่านี้ก็ไหว นะ ครับพอยกขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณแม่ลองยกอีกสักโอ้โหดูให้ท่านผู้มีเกียรติได้บันทึกภาพหน่อยฮะช่างภาพบันทึกภาพไว้หน่อยฮะขึ้นบ่าไหมครับคุณแม่ขึ้นบ่าสักหน่อยสิฮะไหวไหม
ส่งมอบให้ครูเกียรติดูแลต่อ
คุณแม่จะโอ้ นี่นะฮะ ครับคุณแม่บอก30 ล้านก็ยังไหวนะฮะ คุณแม่ครับเดี๋ยวส่งต่อให้กูเกียรติมารับต่อจากคุณแม่ด้วยนะฮะเชิญครับ กูเกียรติท่านไหนฮะเชิญฮะเชิญฮะนี่ครับคุณแม่ส่งมอบให้กูเกียรติดูแลต่อไปนะครับ ครับ ดูแลให้ดีนะฮะแล้วแต่คุณแม่เลยนะฮะคุณแม่จะสั่งการบัญชาอย่างไรก็สุดแท้แต่คุณแม่เลยนะฮะ
อันนี้อยากแซวๆได้เลยค่ะแบบเยอะมากต้องหอบผ้าตัวเอง
โอ้โหดูสิครับต้องอาศัยต้องสองสามท่านเลยช่วยโอ้โหถึงกับเซครับ แหม acting ใช้ได้เลยนะฮะ ขอบพระคุณมากครับฝากดูแลด้วยนะครับด้วยความ รักที่คุณแม่มีต่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดี๋ยวท่านขอพิจารณาว่าจะยังไงต่อไปนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
ต่อไป
วันนี้
ภาคีค่ะ
นะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความรักในจุดเริ่มต้นวันนี้ในช่วงนี้นะครับจะมี